Plan เที่ยว Fukuoka Day One ใครกำลังจะไป save playlist นี้ไว้ได้เลยค่ะ จากสนามบินเข้าฮากาตะ station ก็เที่ยงแล้วค่ะพลอยเลยแวะกิน Family Restaurant อันนี้เป็นร้านโปรดของพลอยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซเซริยากัสโตที่มีdrink bar แบบบุฟเฟ่เนี่ย เติมไม่อั้นชอบสุดๆ แล้วก็ไปเช็คอินเอากระเป๋าไปเก็บที่โรงแรมกันค่ะพลอยพักแกรนเบดฮากาตะซิตี้รีวิวแยกไว้ใน playlist แล้วนะ โรงแรมจะห่างจากสถานีฮากาตะ สิบสาม นาทีนะคะ ระหว่างเดินไปก็คือโดนล่อตาล่อใจด้วยห้างตรงสถานีแบบว่าเมื่อไหร่จะถึงเอ่ยทริปนี้พลอยมากับแม่แล้วก็พี่สาวนะคะ ก็เลยไม่ได้โหดมากเก็บกระเป๋าเสร็จก็เอามากินข้าวเย็นค่ะ แลนด์มาร์คของฮากาตะคือเราต้องมากินยาไตให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ อยากลองก็จะเป็นเหมือน street food ของญี่ปุ่นนะคะร้านรถเข็นข้างทาง ซึ่งเขาก็จะอยู่ริมแม่น้ำเลย หนาวมากค่ะตรงนี้มีประมาณแบบ สิบยี่สิบ ร้านยาวตลอดทางเลยค่ะ วิธีเลือกก็คือง่ายมาก ร้านไหนว่างนั่งร้านนั้น แล้วเราก็เจอมิโอะด้วยเป็นเพื่อนพี่สาวที่โตเกียวนะคะ แต่ว่าชีมาฟุกุโอกะวันที่เรามาถึงพอดีอะ welcome drink ของที่ร้านเป็นชาร้อนๆค่ะ แล้วเขาก็cooking กันตรงนี้เลยนะ ดูวัตถุดิบ อย่างแรกที่ขอเลยนะคะ ก็คือโอเด้งต้องกินก่อนนอนทุกคืนเป็นไรเอ่ยคือมันหนาวอะค่ะ การที่ได้ซดโซเดียมร้อนๆก่อนนอนเนี่ยมันทำให้หลับฝันดี อันนี้ก็จะเหมือนแบบเต้าหู้เนื้อปลานะคะ แล้วที่must have ห้ามพลาดเลยก็คือฮากาตะราเมงค่ะ เส้นเขาจะเป็นเล็กๆ แบบนี้พลอยชอบเกี๊ยวซ่าเพราะว่ากรอบมากไม่เชื่อเดี๋ยวจะให้ฟังเสียง
กรอบที่หูแตกไปเลย
อืม
อืม อืม อืม อร่อย อืม อืม
นี่คือทุกคนตั้งใจกินมากค่ะ เราก็เลยสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มเรื่อยๆ อันนี้คือ feel แบบหมูสามชั้นในน้ำพะโล้เรียกไม่ถูกเลยสักอย่างต้องขอโทษด้วยนะคะ
มันคือหมูสามชั้นตุ๋น อุ้ย อืม
แต่ว่าไม่รู้เขาตุ๋นใส่น้ำใส่อะไร
โอ้โหอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ อืม มันเปื่อยมากเลยมันแล้วมันก็หวานหวาน อันสุดท้ายมันเป็นบุก เป็นบุกปะ
ใช่
อืม
มาญี่ปุ่นมีแต่ของอร่อยคือมันฟินมากเลยนะคะ เสร็จปุ๊บพลอยก็กลับที่พักเตรียมลุยสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ ติดตามได้เลย